ความสุขของผมนี่ก็คือว่าเมื่อเห็นพนักงานมีความสุขเนี่ยผมเองก็มีความสุขไปด้วย ความสุขของพนักงานตามนิยามของผมเนี่ยคือพนักงานมีอนาคต สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยของครอบครัวได้ ความสุขของเพื่อนพนักงานจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนพนักงานเนี่ยสามารถจัดสมดุลของความสุขทั้ง3ส่วนเข้าด้วยกัน โดยความสุขส่วนแรกคือความสุขส่วนตัว ส่วนที่2คือความสุขของครอบครัว และสุดท้ายคือความสุขขององค์กรและสังคมครับ สิ่งแรกที่ทำให้เพื่อนพนักงานมีความสุขได้อย่างแรกเลยสำหรับผมคือการที่ส่งเสริมให้เขามีสุขภาพที่ดี มีการดูแลตัวเองทานอาหารที่มีคุณภาพอย่างเหมาะสม
การออกกำลังกายในตอนเช้านะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มปฏิบัติงานนะครับ เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ
ผมสูบบุหรี่มาทั้งหมด 32 ปีครับ เหตุผลที่ผมอยากเลิกบุหรี่เพราะว่าหลานครับ ไม่อยากเป็นตัวอย่างให้หลานเห็นแล้วก็ตามครับ เขาให้โอกาสผมเข้าโครงการเลิกบุหรี่ทั้งครอบครัวแล้วก็บริษัทเป็นกำลังใจในการเลิกบุหรี่ ผมถึงได้เลิกได้ ปัญหาสุขภาพ การหายใจ ความรู้สึกว่าเราเหนื่อยน้อยลง ดีขึ้นหมดเกือบทุกอย่างครับ พอชีวิตลงตัวแล้ว ผมก็สามารถแบ่งกำลังกายกำลังใจไปทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ครับ ผมก็อยากทำอะไรให้กับคนอื่น ผมก็ไปเหลือบไปเห็นไม้พะเลทเก่าๆหลังโรงงาน ผมก็เอามาทำตู้ทำชั้นเกาเช้า เพื่อให้ทุกคนที่ต้องการอยากได้หรือเอาไปใช้งานกันครับ
ของงานตระหนักในเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรม การให้อภัยรู้จักให้และมีความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตที่ดีมีคุณภาพและผมเชื่อว่าเพื่อนพนักงานทุกคนเนี่ยต้องตระหนักในเรื่องนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงการเป็นคนดีมีคุณธรรม และก็เป็นคนดีในสังคม
ที่สตาร์เฟล็กของเรามีห้องศาลาธรรม เพื่อให้พนักงานได้ทำวัตรสวดมนต์ทุกวัน เพื่อให้เกิดความสงบและมีสติในการทำงาน สติมาปัญญาเกิดจิตใจก็สะอาดความสุขก็เกิดขึ้นเกินคาดครับ
ตู้ปันสุขมันแบ่งปันความสุขให้กันได้จริงๆนะคะ ได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ และได้เห็นน้ำใจของผู้ให้ สังคมการทำงานก็เต็มไปด้วยความสุขค่ะ
จบหลักสูตรจากวิทยาลัยสารพัดช่างค่ะ หลังเลิกงานก็จะมาเป็นจิตอาสา ตัดผมให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่วงวิกฤตโควิดฟรีค่ะ จิตใจเราจะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ทรงผมเราก็ต้องเป๊ะด้วยค่ะ
ผมได้รับโอกาสจากบริษัทได้เรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำมาต่อยอดจนได้ผลิตภัณฑ์ น้ำยาอเนกประสงค์แชมพู สบู่ น้ำมันเขียว น้ำมันเหลือง ซึ่งตรงนี้มันเป็นความสุขที่เพิ่มขึ้นจากการทำงาน เพราะที่นี่เป็นมากกว่าที่ทำงาน
พอดี
พอกิน
พอใช้
แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ
ส่งเสริมอาชีพให้พวกเขามีรายได้เพิ่มเติมขึ้น นอกเหนือจากงานประจำก็เป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาเกษียณไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องส่งเสริมอาชีพ ให้เขามีอาชีพหลังเกษียณ
เรานำสินค้ามาจำหน่ายให้เพื่อนๆในราคาพิเศษ ผมมีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ได้ซื้อของถูก
ค่าใช้จ่ายพวกเขาลดลง พวกเรา happy ครอบครัวพี่น้องสตาร์เฟกก็ happy ค่ะ
อะไรที่ใช้แล้วสามารถใช้ซ้ำได้ ก็นำกลับมาสร้างประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดได้ครับ อย่างที่สตาร์เฟกของเราใน1วันมีน้ำแอร์ที่เปิดใช้งานทิ้งประมาณ 800 ลิตร พวกเราก็นำกลับมารดน้ำผักที่โรงเรือนพอเพียง รดน้ำสนามหญ้านำมาใช้ในห้องน้ำและอื่นอีกมากมายเลยครับ
ผักที่นี่อร่อยกว่าที่ซื้อจากตลาด เพราะเราปลูกจากใจ
ปลูกผักไม่ได้แค่ผัก แต่ได้ปลูกรักในใจคน
จริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าผมตอบได้หรือเปล่าว่าความสุขของพนักงานจริงๆคืออะไร ผมขออนุญาตตอบโดยผ่านเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเคยเจอมาก็คือว่ามีเพื่อนพนักงานเนี่ยเขาถามผมว่าลูกเขาจะเรียนคณะอะไรดี วิชาอะไรดี ถึงจะได้มาทำงานที่บริษัทนี้อีก ผมก็อึ้งไปหลายวัน กับคำถามนี้ นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เองเนี่ย ลูกเขาคนนั้นก็มาทำงานที่บริษัทนี้จริงๆ ผมก็เลยเข้าใจว่านี่คือความสุขที่แท้จริงของเพื่อนพนักงาน ที่ส่งต่อให้กับลูกหลานของเขา เมื่อพนักงานมีสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดีขึ้น ความสุขของพวกเขาเหล่านั้นก็เพิ่มขึ้น ความสุขของผมก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ความสุขของพนักงานก็คือกำไรของบริษัทครับ
ครอบครัวสตาร์เฟกเฮ้